น้องแนนนะน้องแนนทำไมยังไม่ตัดใจจากพี่อีกนะเนี่ยเฮ้ยให้ตายสิแล้วซูซี่ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ยสายตะวันโด่งแล้วทำอะไรของเขาอยู่นะเฮ้แต่ยังไม่มาก็ดีเหมือนกันน่ะถ้ามาตอนนี้เห็นแบบนี้เข้าแล้วก็ฉันซวยแน่นอนเลยยายนั่นยิ่งเป็นคนไม่ฟังอะไรซะด้วยสิเฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ยเอาละรีบไปรับซูซี่ก่อนดีกว่าทำอะไรอยู่นะยายบ้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB ขับค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมาดูวุ่นนักรักซะเลยตอน7นั่นเองนะคะสำหรับตอน6ของเราเนี่ยก็ติดชาร์ตเหมือนเดิมเลยว้าวน่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆทุกคนและก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่กดไลค์กันมาเยอะๆเลยว้าวน่ารักทุกคนเลยแบบนี้จะต้องให้รางวัลแล้วเอาไปเลยจุ๊บคนละ10ทีจุ๊บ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 ห้ามล้างหน้าผากด้วยนะ <laughs> อย่าล้างเด็ดขาดเลยเอาละตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลยแม่จ๋าลูกของเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมยังไม่ออกมากินข้าวอีกนี่มันดึกแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งหรอกเป็นอะไรเหรอซูซี่น่ะวันนี้น่ะเฮ้ยเป็นตั้งแต่แม่กลับมาจากที่ทำงานแล้วพ่อไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเนี่ยยังไม่ออกมาจากห้องเลยอ่ะนี่เรียกหาเนี่ยก็ไม่ตอบนะพ่อจ๋าแม่จ๋าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็คุณก็ไปดูลูกหน่อยสิเผื่อเป็นลมเป็นแล้งในห้องจะทำยังไงอ่ะโอเคเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จ๋าไปดูเองก็แล้วกันนะซูซี่ซูซี่ลูกออกมากินข้าวกินน้ำกินปลาได้แล้วนะนี่ไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะลูกซูซี่ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูไม่หิวหนูขอนอนพักนะคะเอ๊ะเป็นอะไรเหรอไม่สบายหรือเปล่าล่ะลูกหรือว่าทะเลาะกันกับปังคุงเหรอ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่หนูแค่ไม่สบายนิดหน่อยค่ะกินยาแล้วกินยาแล้วใช่ไหมใช่ค่ะแม่หนูขอนอนพักก่อนนะคะงั้นก็อย่าลืมออกมากินข้าวก็แล้วกันนะลูกได้ค่ะเฮ้ยยายบ้องทำอะไรของเธออยู่นะนี่ลืมนัดของฉันแล้วเหรอเนี่ยแบบนี้ต้องจับตีให้ก้นลายซะแล้วนี่กว่าฉันจะขับรถมาถึงบ้านเธอได้เนี่ยมันมืดมากเลยนะซูซี่ เฮ้ย แบบนี้ต้องจัดการลงโทษซะแล้วแบบนี้จะต้องจับตีก้นให้ลายซะเลยเป็นการลงโทษนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าแอบนอนน่ะซูซี่ซูซี่ฉันปังคุงเองแม่จ๋าออกไปดูหน่อยสิใครมาหน้าบ้านเราน่ะพ่อได้ยินแต่เสียงร้องน่ะเอ๊ะเสียงคล้ายๆกับปังคุงเลยนะพ่อจ๋าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จ๋าออกไปดูเองก็แล้วกันน่ะเอ๊ะท่าทางจะเป็นปังคุงนะเนี่ยใช่หรือเปล่าออกไปดูหน่อยสิอ้าวปังคุงจริงๆด้วยลูกนี่มาทำอะไรเหรอเนี่ย ผม มาหาซูซี่หน่อยสิครับแม่ คือว่าวันนี้เรานัดกินข้าวกันนะครับ ผมยังไม่เห็นซูซี่ไปเลยอ่ะ นี่นัดกินข้าวกันเหรอเนี่ยวันนี้นะลูก ใช่แล้วครับแม่ เฮ้ย แม่เห็นซูซี่เนี่ยปิดประตูล็อกห้องตั้งแต่แม่กลับมาแล้ว แม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเนี่ย นี่ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าลูก ไม่น่าจะมีนะครับแม่ ผมยังนั่งรอซูซี่ที่ร้านอาหารอยู่เลยอ่ะ แล้วก็ไม่เห็นซูซี่ไปเลยนะครับ เรานัดกันตั้งแต่สายๆแล้วอ่ะ เอ๊ะ งั้นเข้ามาในบ้านก่อนดีกว่าปังคุงถ้าอย่างนั้นน่ะ แม่จ๋าใครมา อ๋อ ปังคุงนะคะคุณ พ่อครับ สวัสดีครับ มาก็ดีแล้วปังคุง ขอพ่อคุยด้วยหน่อยสิ ไปทะเลาะอะไรกันกับน้องน่ะ เห็นไหมน้องไม่ยอมออกมากินข้าวกินน้ำกินปลาเลย แม่บอกว่าตั้งแต่หัวค่ำแล้ว คือผมก็ยังงงอยู่เลยนะครับพ่อ เมื่อวานก็ยังดีๆกันอยู่เลยอ่ะ วันนี้เราก็นัดกินข้าวกันซะด้วย แต่ว่าซูซี่ก็ไม่ไปตามนัดนะครับ ผมก็เลยมาหาที่บ้านนะครับพ่อ ผมขออนุญาตเจอซูซี่หน่อยได้ไหมครับ นู่นน่ะไปดูเลยปังคุงอยู่ในห้องนู่นน่ะ ไม่ยอมออกมากินข้าวเลยได้เลยครับพ่อขอบคุณมากเลยนะครับ ซูซี่ ซูซี่ปังคุงเองนะ ฉันมาหาเธอนะเนี่ย ซูซี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวันนี้ทำไมไม่ไปหา ไม่สบายหรือเปล่าซูซี่ ฉันโทรมาทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์ ซูซี่ มีอะไรคุยกันก่อนสิ นี่อย่าเงียบแบบนี้สิ ฉันใจคอไม่ดีนะซูซี่ ซูซี่ พ่อว่าปล่อยน้องอยู่คนเดียวก่อนดีกว่าไหมปังคุง เอ๊ะ ครับพ่อ มานี่มาหาพ่อก่อนสิ พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย ครับผม นี่มานั่งลงข้างๆพ่อนี่ พ่อจะคุยเรื่องแต่งงานด้วย เห็นแม่เรามาคุยไว้แล้ว เรื่องแต่งงานน่ะพ่อไม่มีปัญหาหรอกนะปังคุง แต่ว่าพ่ออยากให้เราน่ะ ดูแลน้องด้วย อย่างน้อยๆน่ะ เราก็เกิดก่อนซูซี่ตั้ง5 เดือน ยังไงน่ะ เราก็ยังเป็นพี่อยู่ดีนะ น้องน่ะอาจจะดื้อไปบ้าง ก็ต้องค่อยพูดค่อยจากันนะปังคุง ครับพ่อ แล้วนี่ก็ดึกมากแล้ว ลูกกลับบ้านไปได้แล้ว เดี๋ยวซูซี่น่ะให้น้องเข้าใจเย็นลงก่อน ค่อยคุยกันก็ได้นะ ใช่แล้วปังคุง เดี๋ยวซูซี่น่ะแม่จะคุยให้เอง พรุ่งนี้น่ะคิดว่าเดี๋ยวก็ออกจากห้องมาแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่คุยให้ เดี๋ยวถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม่จะโทรหานะปังคุงนะ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับพ่อกับแม่ เดินทางปลอดภัยนะลูก ครับผม เฮ้ยซูซี่ เธอเป็นอะไรของเธอนะ ทำไมมีอะไรไม่คุยกันน่ะ เธอจะรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงแค่ไหนเนี่ย นี่ฉันกระวนกระวายใจมากเลยนะซูซี่ เฮ้ย นี่ฉันไม่ทำอะไรผิดแบบที่ไม่รู้ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ฉันยังงงอยู่เลยนะเนี่ย แม่ครับ นี่แม่ไม่กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แม่น่าจะกินอะไรรองท้องบ้างนะครับแม่ เอ้ย ไม่เอาเคอาโระ ฉันยังไม่หิวอะไรสักอย่างเลยอ่ะ มันไม่อยากแล้วสิ มันกินอะไรไม่ลงอ่ะ ถ้าแม่ไม่กินอะไรเลยเนี่ย แม่อาจจะทรุดหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ไปนอนที่โรงพยาบาลให้คุณหมอฉีดตูดน่ะเฮ้ยซูซี่เธอจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แม่โทรหาฉันตั้งแต่เช้าแล้ว นี่อย่าบอกนะว่าทะเลาะกันกับปังคุงอีกเฮ้ยปังคุงนะปังคุง ถ้าฉันรู้ว่าทำร้ายจิตใจเพื่อนของฉันแล้วก็นายตายแน่อือหือเอ๊ะ นี่ฉันเบรกแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นรอยเลยอ่ะ ซูซี่ ฉันมาหาแล้วนะ น้ำชามาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในบ้านหรือเปล่า แม่ครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนน้ำชาเลย นั่นไงน้ำชาจริงๆด้วยครับแม่ สงสัย แม่คงจะโทรไปบอกน้ำชาสิเนี่ย ว่าฉันไม่กินข้าวกินน้ำกินปลาน่ะทำยังไงได้ล่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนฉันก็ยังนอนไม่หลับเลยอ่ะ แม่คะซูซี่เป็นยังไงบ้าง ไปดูเพื่อนของเราหน่อยสิ นั่นน่ะ สภาพนั้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ข้าวน้ำก็ไม่ยอมกินน่ะ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทิ้งที่ไหนนะเนี่ย แม่กลับมาแม่ก็ไม่เห็นรถแล้ว นี่เอารถไปทิ้งด้วยเหรอคะเนี่ย เอ๊ะ อะไรของเขาน่ะ ไปถามเขาหน่อยไป นี่แม่ก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย ข้าวน้ำก็ไม่ยอมกินเนี่ย พาเพื่อนของเราไปกินข้าวหน่อยสิ เดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดีอ่ะ แล้วก็ถามด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ค่ะแม่ นี่ซูซี่ เป็นอะไรของเธอเนี่ย โอ้โห ฉันดูหน้าเธอตอนนี้แล้ว มันรับไม่ได้เลยนะเนี่ย เธอดูตาเธอสิ โกรนเลยอะนี่ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม ใช่แล้ว มันนอนไม่หลับนะสิน้ำชา นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอแคโรอย่าเสียงดังนะครับ เดี๋ยวแม่ใหญ่ได้ยิน โอเคได้เลย แต่ว่านายรีบพูดมาได้แล้ว ฉันอยากรู้แล้วนะเนี่ย ก็เมื่อวานแม่ไปเห็นพี่ปังคุงกับผู้หญิงคนอื่น จูบกันอยู่นะครับ เอ๊ะ นี่ปังคุง เจ้าหมอนั่นน่ะเหรอไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นทำแบบนี้ได้ยังไง นี่ทำกับเพื่อนฉันแบบนี้ได้ยังไง ดูสิ ดูหน้าซูซี่ตอนนี้สิ ยังกับคนขี้หักในเลย น้ำชา ขี้หักในเป็นแบบไหนเหรอครับ นั่นไง นายก็ดูหน้าแม่นายสิ คนขี้หักในน่ะหน้าตาแบบนี้แหละ อย่าถามฉันเยอะก็แล้วกันอ่ะ ฉันก็มั่วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แม่คะ หนูขออนุญาตพาซูซี่ไปกินข้าวนะคะ โอเคเลยลูก เอาละซูซี่ตามฉันมาได้แล้วเร็วๆเข้าสิ อย่ามัวแต่นั่งซึม เฮ้ย เพื่อนของฉันเนี่ยนะหน้าตาเนี่ยรับไม่ได้เลย นี่น้ำชา ฉันเห็นเธอบ่นตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วนะ นี่เธอไม่เหนื่อยบ้างเหรอ นี่ซูซี่ ขนาดฉันบ่นขนาดนี้ เธอดูหน้าเธอสิ ยังกับพยาธิประท้วงไม่ได้กินข้าวอย่างนั้นแหละ เฮ้ย นี่เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปกินข้าวก็แล้วกันนะ พยาธิจะได้หายประท้วงไง ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่หิวข้าว ฉันไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นอ่ะ กินไม่ลง ขมปากขมคอ ขมใจด้วย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ อย่ามาร้องไห้ตรงนี้นะซูซี่ เธอจะทำตัวอ่อนแอไม่ได้นะ เธอต้องเข้มแข็งสิ เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นฉันพาไปจัดการเองหูยน้ำชาโหดมากเลยนะครับ ไม่ได้หรอกนะเคียโรเขาสองคนจะมาทำกับเพื่อนฉันแบบนี้ได้ยังไง เขาทำกันไปแล้วนะน้ำชา ก็นั่นน่ะสิ ทำแบบนี้ได้ยังไง แบบนี้ต้องจัดการสั่งสอนซะแล้ว น้ำชา นี่เบรกแรงเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ถนนเป็นรอยเลย โอ้ย นี่ฉันก็รีบนะสิช่วยไม่ได้อะนะเอาละซูซี่ลงจากรถมาได้แล้วไปกินข้าวกันดีกว่าเร็วๆเข้าสิไม่กินข้าวก็กินอะไรรองท้องหน่อยก็แล้วกันนะซูซี่ดูหน้าเธอตอนนี้สิฉันว่าพวกพยาธิเนี่ยมันก่อม็อบแน่นอนเลยโอ้โหน้ำชาเธอก็พูดเวอร์ไปฉันก็แค่ไม่ได้นอนเท่านั้นเองอะนั่นแหละไม่ได้นอนนั่นแหละไปกินข้าวได้แล้วไปเร็วๆเข้าสิหืยต้องให้ผักนะเนี่ยมานี่ตามฉันมาได้แล้วแม่ครับผมว่าตามน้ำชาไปดีกว่านะครับแม่เดี๋ยวโมโหขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ไปตบผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่ผมว่าจะตบแม่แทนนะครับตอนเนี้ยโอ้โหฉันก็ว่าอย่างนั้นละเคโร <laughs> อะไรของเขาเนี่ยเอาล่ะเธอนั่งรอฉันตรงนี้นะซูซี่เดี๋ยวฉันไปหาของกินให้ก็แล้วกันน่ะโอเคน้ำชาเดี๋ยวฉันนั่งรอตรงนี้ก็แล้วกันนะ งั้นรอฉันแป๊บหนึ่งนะ นี่พี่ครับหน้าตาพี่เนี่ยเหมือนคนไม่มีตังค์กินข้าวเลยนะครับเนี่ยเฮ้อตลกจังเลยยืมผมก่อนไหมอ่ะผมมีตังค์ในเกมตั้ง100,000เนี่ยถ้าพี่อยากกินพี่ก็เข้าไปในเกมได้นะครับเฮ้อเอ๊ะทำไรเนี่ยเจ้าตัวเล็ก เมื่อกี้เด็กคนนั้นมากลัวอะไรเธอหรือเปล่าซูซี่ไม่อ่ะเขาบอกว่าเขามีตังค์ในเกมตั้ง100,000เนี่ยให้ฉันเข้าไปกินข้าวในเกมเขาอ่ะฮะอะไรนะให้ไปกินข้าวในเกมอย่างนั้นเหรอแล้วมันจะอิ่มไหมล่ะเนี่ยเอาละซูซี่เธอมากินน้ำที่ฉันซื้อมาได้แล้วเนี่ยมันอิ่มกว่ากันเยอะเลยนะหรือว่าเธอสนใจจะไปกินในเกมกับเด็กคนนั้นล่ะฉันพาไปได้นะโอ้ยนี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นอ่ะมันไม่หิวอะไรสักอย่างเลยน้ำชานี่เธอจะไม่กินอะไรสักอย่างไม่ได้นะซูซี่อย่างน้อยๆก็กินอะไรรองท้องบ้างเอ๊ะเดี๋ยวฉันไปซื้อของเพิ่มก็แล้วกันนะนั่งรอไปก่อนก็แล้วกันน่ะแม่ครับน้ำชาเป็นห่วงแม่นะครับแม่น่าจะกินอะไรรองท้องบ้างก็ยังดีนะครับแม่เอ้ยไม่เอาเลยเคียวโรฉันไม่หิวอะไรเลยอ่ะนี่ซูซี่เธอจะไม่กินอะไรเลยไม่ได้นะกินอะไรรองท้องหน่อยก็แล้วกันน่ะนี่ไงโดนัทฉันซื้อโดนัทมาให้เนี่ยเอาไปกินหน่อยก็แล้วกันนะ โดนัทอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไม่เห็นอร่อยตรงไหนเลยน้ำชาฉันไม่ได้บอกให้เธอกินอร่อยนะซูซี่ฉันบอกให้เธอกินรองท้องต่างหากล่ะพูดแล้วก็โมโหให้ปังคุงนะเนี่ยไม่รู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่เฮ้ยปังคุงนะปังคุงฉันโมโหนายแล้วนายจะรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเพื่อนของฉันน่ะเหมือนผีตายซากแล้วเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วซูซี่เธอรออยู่นี่ก็แล้วกันนะตายแน่นายงานนี้อยู่ที่ไหนนะปังคุงฉันจะไปลากคอนายมาให้ได้เลยคอยดูสิทำแบบนี้ได้ยังไงเฮ้ยมีผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอย่าให้ฉันเจอหน้าก็แล้วกันนะแม่ครับพี่ปังคุงต้องแย่แน่ๆเลยนั่นน้ำชาเขาโมโหมากเลยนะครับเนี่ยปล่อยเขาเหอะเคียวโร ปังคุงเขาจะอยู่บ้านไหมล่ะหรือว่าไปกกอยู่กับผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเอ๊ะนี่คุณมานั่งคนเดียวเหรอครับเนี่ยทำไมไม่เห็นมีใครมานั่งเป็นเพื่อนเลยอ่ะฉันมากับเพื่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนฉันออกไปข้างนอกเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว นี่คุณมีอะไรหรือเปล่าคะผมลีคุงนะครับผมเห็นคุณนั่งคนเดียวอะท่าทางจะเหงาผมก็เลยจะมานั่งเป็นเพื่อนไง ไม่เป็นไรค่ะฉันอยากอยู่คนเดียวนะคะแล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับเนี่ยผมอยากรู้ชื่อคุณจังเลยอ่ะนี่หน้าตาคุณเนี่ยสวยมากเลยนะครับท่าทางจะยังไม่มีแฟนสิเนี่ยใช่ไหม ผมก็ยังโสดอยู่เลยนะครับเนี่ย เออ ขอโทษด้วยนะคะ คือฉันไม่อยากคุยกับคนแปลกหน้านะคะ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนก็แล้วกันนะครับ หือ อะไรของเขาน่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ ฉันยิ่งไม่อยากคุยกับใครอยู่ซะด้วยสิ เอ้ย เอ้า นี่ เราเจอกันอีกแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โห บังเอิญจังเลย นี่เราเจอกันรอบสองแล้วนะครับ เอ๊ะ ว่าแต่คุณยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับเนี่ย งั้นผมขอนั่งเป็นเพื่อนหน่อยก็แล้วกันนะครับ คุณนี่ตื้อจังเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นอยากนั่งตรงไหนก็นั่งเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ไม่รังเกียจผม เอ๊ะ คุณยังไม่ทันได้บอกชื่อผมเลยอ่ะ เนี่ยเราเจอกันรอบสองแล้วนะครับ ฉันซูซี่ค่ะ ผมลีคุงนะครับ โสดแฟนตาย <laughs> เออ แล้วคุณล่ะครับ นี่ผมดูหน้าเนี่ย ท่าทางเหมือนคนโดนแฟนสวมเขานะครับเนี่ย เอ๊ะ คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ โอ้โหเก่งจังเลยนะครับเนี่ย แม่นมากเลย โอ้ย พี่นี่เก่งอยู่แล้วเจ้าแมวน้อย เนี่ยแค่ดูหน้าซูซี่แป๊บเดียวเนี่ย พี่ก็มองออกแล้วว่าโดนแฟนสวมเขามา แล้วแฟนเนี่ยรู้สึกว่าจะชอบผู้หญิงคนนั้นมากซะด้วยสิ เอ๊ะ นายคิดว่าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นจริงๆเหรอ งั้นฉันขอถามหน่อย ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหน้าอ่อนกว่าใช่ไหม ก็ดูจากหน้าแล้ว น่าจะอ่อนกว่าสักประมาณ 5-6 ปีน่ะ น่าจะยังเด็กอยู่เลยอ่ะ นั่นไง นี่ฉันฟันธงเลยนะเนี่ย เด็กกว่า สดกว่า ผู้ชายเขาต้องชอบอยู่แล้ว นี่ ฉันว่าเธอตัดใจเถอะนะผู้ชายคนนั้นน่ะท่าทางจะไปกับเด็กคนนั้นแล้ว ถ้าเป็นฉันเนี่ย ฉันจะไม่มีทางทิ้งเธอเด็ดขาดเลยอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมแฟนของเธอน่ะถึงทิ้งเธอไปได้ ถ้าเขาคิดแบบนายก็คงจะดีสินะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะสิ ท่าทางเขาคงจะเลือกเด็กคนนั้นจริงๆด้วย แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ ฉันแนะนำให้เธอตัดใจนะซูซี่ แล้วก็เปิดใจให้กับผู้ชายคนอื่นได้แล้ว แต่เขาเป็นรักแรกของฉันนะสิลีคุง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะลืมเขาได้ไหม วันสองวันก็ยังทรมานขนาดนี้เลย และอีก10 ปีข้างหน้า ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะทำใจได้ไหม ซูซี่ การลืมมันไม่ยากหรอกนะ เดี๋ยวเธอก็ทำได้ แต่ถ้าเขามาขอคืนดีแล้วก็ ฉันแนะนำว่าอย่าให้เธอคืนดีเด็ดขาดเลย เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นจะยังวนเวียนอยู่กับเขาตลอดเวลา เชื่อฉันสิ นี่ฉันดูจากโงเ่เฮงเธอเลยนะเนี่ย นี่น่าอายจังเลยนะ เอาเรื่องส่วนตัวตัวเองเนี่ยมาคุยให้คนอื่นฟังเนี่ย ก็ดีแล้วนี่ เธอจะได้คลายเครียดไง ดีกว่านั่งซึมอยู่คนเดียวนะซูซี่ เฮ้ย น่าขำตัวเองจังเลยนะ แต่ก็ขอบใจนะที่นายมารับฟังฉันน่ะ ไม่เป็นไร ปังคุงนะปังคุงนายอยู่ที่ไหนนี่ฉันขับมาจนมืดเลยนะเนี่ยยังไม่ถึงบ้านนายอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยให้ตายสิทำไมมันยาวนานแบบนี้ล่ะเนี่ยอือหือเบรกก่อนเฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมฉันเบรกแรงแบบนี้ล่ะเนี่ยถนนบ้านเขาเป็นรอยเลยนี่ปังคุงนายอยู่บ้านไหมเนี่ยฉันน้ำชาเองนะเอ๊ะนั่งอยู่ข้างในจริงๆด้วยสิปังคุงนี่ฉันน้ำชานะเนี่ยน้ำชาเหรอเข้ามาสิฉันไม่ได้ล็อกประตูน่ะเอ๊ะนายทำอะไรอยู่ข้างในน่ะนั่งซึมนะสิฮึนั่งซึมอย่างนั้นเหรอนี่อย่าบอกนะว่า สภาพของนายกับซูซี่เนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนี่อย่าบอกนะว่านายเป็นพวกพยาธิก่อม็อบเหมือนกันน่ะไปหากินข้าวได้แล้วนะปังคุงเฮ้ยน้ำชาเธอจะบ้าไปแล้วเหรอพยาธิที่ไหนจะก่อม็อบเพื่อนเธอต่างหากละก่อม็อบฉันอยู่เนี่ยเอ๊ะทำไมถึงว่าให้ซูซี่แบบนั้นล่ะซูซี่บอกว่านายน่ะไปจูบกับผู้หญิงคนอื่นไม่ใช่เหรอเอ๊ะนี่อย่าบอกนะว่าวันนั้นซูซี่เห็นก็ใช่นะสิถ้าไม่เห็นแล้วเพื่อนฉันจะเป็นบ้าเป็นหลังแบบนี้เหรอดูสิข้าวก็ไม่กินนอนก็ไม่นอนตาโกลนหมดแล้วนายเนี่ยนะทำไมถึงทำแบบนี้นอกใจซูซี่ได้ยังไงเดี๋ยวก่อนสิน้ำชา ฟังฉันก่อนฉันนอกใจเพื่อนเธอซะที่ไหนล่ะ โอ้ยในที่สุดก็เรื่องนี้เองใช่ไหมที่โกรธฉันเนี่ยก็ใช่นะสินายคิดว่ามีเรื่องอื่นอย่างนั้นเหรอหรือว่ามีผู้หญิงมากกว่านี้เหรอไม่ใช่ฉันมีผู้หญิงคนอื่นซะที่ไหนล่ะวันนั้นน่ะฉันนัดกินข้าวกับซูซี่ที่ร้านแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนนึงที่แม่ฉันต้องการให้ฉันแต่งงานด้วยแต่ว่าเรื่องนี้ฉันเคลียร์กับแม่เรียบร้อยแล้วว่าฉันจะแต่งงานกับซูซี่คนเดียวเท่านั้นน่ะ แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาแอบชอบฉันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแล้วนายไปจูบกับเด็กคนนั้นได้ยังไงล่ะเดี๋ยวสิฟังให้จบก่อนสิ คือเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ดีๆก็มาปรึกษาฉันเรื่องกางเกงในหาย แล้วยังไงฉันบอกว่าจะมารับซูซี่แล้วก็กระโดดมาจูบฉันซะอย่างนั้นน่ะนี่ฉันไม่ได้เต็มใจเลยนะน้ำชาฉันสาบานได้เลยฉันน่ะรักซูซี่คนเดียวนะเฮ้ยฉันฟังแบบนี้แล้วค่อยสบายใจหน่อยมันแน่นอนอยู่แล้วน้ำชาฉันไม่ได้คบกับซูซี่แค่ปี2ปีนะเราคบกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้ว แล้วเราก็เป็นเพื่อนรักกันมาตลอดจนกลายมาเป็นคนรู้ใจกันน่ะเธอคิดว่าจะมีใครมาแทนที่เขาได้อย่างนั้นเหรอดีแล้วถ้าอย่างนั้นนายไปง้อซูซี่เลยนะอยู่ที่ร้านกาแฟยายปอนเนี่ยไปเลยตอนนี้เลยเร็วๆเข้าขอบใจมากเลยนะน้ำชาเฮ้ยฉันหวังว่าพวกนายคงจะปรับความเข้าใจกันได้นะซูซี่เธอก็อย่าหัวดื้อก็แล้วกันนะยายบอง ซูซี่เธอรอฉันก่อนนะฉันไม่รู้ว่าเธอเข้าใจผิดเรื่องนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะกินข้าวหรือยังเนี่ยเอ๊ะคนอะไรทำไมใจร้ายจังเกือบชนหมาตายแล้วเอ๋งเอ๋งเอ๋งคือฉันขอโทษด้วยนะนี่หมาที่นี่เขาพูดได้ด้วยเหรอเนี่ยเอ๊ะรีบไปหาซูซี่ก่อนดีกว่าอยู่ไหนเนี่ยซูซี่ฉันขอโทษด้วยนะ นี่ทำให้เธอคิดมากขนาดนี้เนี่ยตายแล้วเยบ้องจะเป็นยังไงบ้างนะยายหัวดื้อเอ้ยไม่รู้ว่าตอนนี้คิดเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนแล้วเฮ้ยแบบนี้แหละนะผู้หญิงมีอะไรไม่ยอมคุยกันสักอย่างเลยชอบคิดไปเองตลอดเลยไอเราก็ดันคิดมากไม่ได้นอนกับเขาด้วยเลยเมื่อคืนเนี่ยเฮ้ยซูซี่เธอเล่นงานฉันสนักเลยนะเนี่ยอย่าให้เจอตัวก็แล้วกันน่ะจะหอมสัก10 ฟอดให้หายคิดถึงเลยคอยดูสิเฮ้ นั่นซูซี่นี่เธอมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้ว เจ้าหมอนี่ใครเนี่ยฉันชื่อลีคุงอ่ะ ฉันไม่ได้ถามนายเอ้าพูดกันดีๆหน่อยสินี่ปังคุงนายจะมาหาเรื่องใช่ไหมถ้านายจะมาหาเรื่องนะนายก็กลับไปเลยเดี๋ยวสิซูซี่ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่องซะหน่อยฉันแค่อยากจะมาคุยกับเธอเท่านั้นเองอ่ะ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายนายกลับไปได้แล้วเอ๊นี่ผู้หญิงเขาเอ่ยปากไล่แล้วนายจะมายืนทำอะไรอยู่เนี่ยแล้วนายเกี่ยวอะไรแฟนเขาจะคุยกันนั่งเฉยๆได้ไหมอ่ะนี่ปังคุงนายจะมาหาเรื่องเพื่อนฉันได้ยังไงอ่ะนี่ถ้านายจะมาหาเรื่องนายก็กลับบ้านไปเลยนะวันเนี้ยฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายทั้งนั้นแหละแล้วเราก็ไม่ต้องคุยกันตลอดไปด้วย ฉันไม่อยากจะฟังคำแก้ตัวอะไรจากนายทั้งนั้นน่ะเดี๋ยวก่อนสิซูซี่เธอยังไม่ทันได้ฟังความจริงจากฉันเลยนะวันนั้นฉันเห็นเต็มสองตาเลยนะปังคุง นายทำฉันเจ็บมากเลยนะนายรู้ตัวบ้างไหม ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายแล้วซูซี่แม่ครับทำไมไม่คุยกับพี่ปังคุงหน่อยล่ะครับไม่เอาแครอแม่จะกลับบ้านแล้วซูซี่เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยนายเนี่ยนะ ตื้ออยู่ได้ผู้หญิงเขาไม่ชอบเนี่ยรู้ตัวไหมว่ามันน่ารำคาญแค่ไหนอ่ะแล้วนายยุ่งอะไรด้วยอนาคตเนี่ยเธออาจจะเป็นแฟนฉันก็ได้ <laughs> น่าขำจังเลยอ่ะเป็นแฟนอย่างนั้นเหรอเฮ้ นายชื่ออะไรนะลีคุงใช่ไหม และยังไงอ่ะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ฉันแค่อยากจะบอกนายว่าซูซี่เป็นแฟนฉัน และฉันก็ไม่ชอบเห็นผู้ชายคนอื่นมาอยู่ใกล้เธอ แล้วถ้านายกล้าแตะต้องตัวเธอแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ ฉันรับรองได้ว่า ฉันจะฆ่าแกทิ้งซะฮะนายกล้าอย่างนั้นเหรอหรือนายจะลองล่ะ ช่วงนี้ฉันว่างนะ ไม่มีเป้าให้ยิงซะด้วยสิ อย่ามายุ่งกับซูซี่ก็แล้วกันนะสายตานายมันเจ้าเล่ห์ฉันรู้ หวังว่ารอบหน้าเราคงจะไม่ได้เจอกันอีกนะที่เจ้าหมอนี่นี่เสือผู้หญิงชัดๆคิดว่าฉันรู้ไม่ทันนายหรือยังไงอ่ะเฮ้เดี๋ยวก่อนสิแล้วก็ไม่ต้องตามพวกเรามาด้วยนะหวังว่านายคงจะเข้าใจที่ฉันพูดด้วยล่ะเฮ้ยไอ้เจ้าหมอนี่นี่หวงของชะมัดเลยอ่ะฮะ ดีเหมือนกันอ่ะสนุกเหมือนกันนะเนี่ย ฉันจะแย่งของของนายมาให้ได้คอยดูสิซูซี่ซูซี่เดี๋ยวก่อนสิฉันจะไปส่งที่บ้านซูซี่นั้นเธอจะไปไหนโธ่เอ้ยยีบ้องเอ้ยฝนยิ่งตกอยู่เธอเนี่ยนะเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เฮ้ย นี่จะดื้อไปไหนเนี่ยยายแสบเอ้ยเมื่อคืนฉันก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเธอเนี่ยนะมันแสบจริงๆเลยคราวเนี้ยถ้าจับตัวได้นะฉันจะจัดการให้เด็ดขาดเลยเธอโดนหนักแน่ซูซี่ขอโทษนะคะแท็กซี่ช่วยไปส่งฉันที่ซอย1ได้ไหมคะได้เลยครับขึ้นมาเลยครับขอบคุณมากเลยนะคะนี่ซูซี่เธอคิดจะขึ้นรถหนีฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่ปาดหน้าเลยฉันอยากรู้นะว่าหน้าเธอตอนนี้จะเป็นยังไงอย่าตัวแสบ เฮ้ยเธอเนี่ยนะแสบจริงๆเลยวันนี้โดนหนักแน่ซูซี่ลงจากรถมาได้แล้วฉันไม่ลงแต่ฉันก็จะกลับบ้านด้วยขอโทษนะครับผมเป็นตำรวจแล้วคนข้างหลังนั่นก็แฟนผมเองอะ หวังว่าคุณคงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ คือผมไม่กล้ามีปัญหาอะไรหรอกนะครับ คุณผู้หญิงครับช่วยลงไปจากรถให้ผมทีนะครับนี่ผมไม่ได้ไล่นะครับนั่นตำรวจนะครับตำรวจมันไม่ใช่ตำปูดองนะครับที่เห็นหน้าแล้วจะได้น่ากินน่ะนั่นตำรวจนะครับผมยังไม่อยากมีปัญหากับตำรวจครับคุณผู้หญิง คือเดี๋ยวฉันลงจากรถให้ก็แล้วกันนะคะอุ้ยขอบพระคุณมากเลยนะครับไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ยปังคุงนายเนี่ยนะทำไมชอบใช้อำนาจบาดใหญ่แบบนี้ล่ะ ทำไมถึงเอาหน้าที่การงานตำรวจของนายน่ะมาข่มขู่ประชาชนเขาแบบนี้ล่ะถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เนี่ยเธอจะลงจากแท็กซี่ไหมไม่ฉันก็จะกลับบ้านของฉันไงฉันจะกลับกับนายทำไมล่ะนั่นไงฉันว่าแล้วเชียว กลับบ้านกับฉันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะไปส่งเองซูซี่ ไม่เอาฉันไม่อยากกลับกับนาย นายก็ไปรับผู้หญิงของนายสิมาเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะฉันไม่ใช่ผู้หญิงของนายซะหน่อยนี่ซูซี่เธอจะกลับดีๆหรือว่าจะให้ฉันอุ้มกลับก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่กลับ นายอยากให้กลับนายก็ไปรับคนของนายสิมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ ฉันไม่ใช่แฟนนายแล้วนี่ นายไม่ได้รักฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ซูซี่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอตั้งเยอะนะไปคุยกันที่บ้านดีกว่าไม่เอาฉันไม่คุยฉันไม่คุยกับนายแล้วเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยเธอเนี่ยนะ ยืนคุยกันแบบนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอนเลยมานี่เลยถ้าอย่างนั้นอุ้มกลับดีกว่าเฮ้ยนายปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยใครจะโง่ปล่อยเธอละยีบ้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนี่นั่นมันบ้านฉันนี่นายขับผ่านทำไมอ่ะนี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ยเอาไปยิงทิ้งไงแต่ถ้านายยิงฉันทิ้งนายจะติดคุกนะแล้วไงอ่ะฉันไม่เดือดร้อนอยู่แล้วเอ๊ะตอนต่อไปเนี่ยพี่ปังคุงของเราจะทำอะไรพี่ซูซี่นะอยากรู้จังเลยอ่ะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยทำคลิปต่อไปนั่นเองแล้วก็ถ้าใครชอบช่องของเรานะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยเวลาที่พี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกยังไงกันล่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า เบื้องหลังการถ่ายทำปังคุงนี่นายทำให้เพื่อนฉันเสียใจเหรอเนี่ยอือหือนายโดนหนักแน่เอาเดี๋ยวสิรถทำไมกระตุกเอ๊ะ เนี่ยรถหายเลยเหรอเนี่ยเมื่อกี้มันยังกระตุกอยู่เลยนะทุกคนเอาละขอเวลาซื้อรถก่อนนะทุกคนเฮ้ยนี่ซื้อจนมืดเลยเหรอเนี่ยแล้วฉันจะไปถึงบ้านปังคุงตอนไหนล่ะเฮ้ยในที่สุดก็ซื้อรถไม่ได้เหรอเนี่ยเอ๊ะนี่เธอจะไปไหนเหรอให้ฉันไปส่งไหมอ๋อไม่เป็นไรนะเพื่อนๆฉันรอรถจากเพื่อนฉันอยู่นะเฮ้ยเธอดูด้านหน้าของเราสิพ่อคะอย่าขับรถชนหนูเฮือกเฮ้ยนั่นเขาขับรถชนลูกของตัวเองเลยเฮ้ยน่าสงสารจังเลยอะเฮือกพ่อคะหนูพ่อไม่ได้ตั้งใจนะลูกรถมันแหลกลูกรถมันแหลกเฮ้ย <laughs> หัวขาดกระเด็นเลยเฮ้ยน่าสงสารจังเลยนะเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้น่ะใช่แล้วเอาล่ะเธออย่ารอเพื่อนเธอเลยนะมานี่เดี๋ยวฉันไปส่งเองเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนฉันก็มาแล้วไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องเกรงใจมาเร็วๆเข้าขึ้นรถกับฉันดีกว่าเอาเดี๋ยวสิฉันขึ้นรถมากับเธอได้ยังไงอ่ะโหขึ้นไปด้วยกันซะอย่างนั้นนะ <laughs> เอาเลยน้ำชารอบนี้เธอจะต้องไปถึงบ้านฉันให้ได้นะได้สิปังคุงฉันจะรีบไปหานายที่บ้านเลยฉันจะไปด่านายอยู่นะเนี่ยเออโอเคฉันรู้ว่าเธอซื้อรถไม่ได้ฉันก็เลยมาซื้อให้เนี่ยงั้นก็รีบขับตามฉันมาที่บ้านก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะไปนั่งโซฟารอโอเคเลยเฮ้ยนี่สุดท้ายฉันให้ปังคุงมาซื้อรถให้เหรอเนี่ยทุกคนซูซี่ไอ้จอมดื้อเอ้ยนี่ต้องได้อุ้มขึ้นรถเหรอเนี่ยเธอเนี่ยเฮ้ยป่วนชะมัดยากเลยวันนี้เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวสิแล้วซูซี่เธออยู่ไหนเนี่ยปังคุงฉันอยู่ใต้รถนะสิจะทำยังไงดี